สวัสดีครับพี่ไอ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่
<laughs> เอาประเดิมคลิป
มาดูสวน ตอสามเหลี่ยม นี่ พี่ไอแห่งกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ ออนซอนเดย์
ออนซอนเดย์นี่ เนี่ยเจ้านี้นะ ตอสามเหลี่ยม คุณภาพครับ ดูอวบแค่ไหนมาดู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 นี่ดูนี่ดูนี่อวบแค่ไหนนี่ โอ้ ยายนี่เอาไปกราฟอะไรเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นี่
เอาเป็นตอทำ เอาเป็นตอพันธุ์ครับ
โอ้โหดูดิ
ตอพันธุ์
ดูมือ หนามาก
ตอพันธุ์
นี่เลี้ยงไอ้นี่เอาไว้โชว์เลยวะเนี่ยนี่จุดเช็คอินนี่จุดเช็คอิน
<laughs>
โอ้ ยายปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย ทำมากี่ปีแล้ว
ปลูกมาตั้งแต่ปี59ปลูกมาตั้งแต่ปี59ครับ แต่ก็ทำมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
4 ปีละ
ทำไม่เยอะเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าตัวเอง ทำเอง ค่อยๆทำค่อยๆขยายทีละหน่อยทีละหน่อย เพราะการดูแลตอสามเหลี่ยมไม่ใช่ง่ายเลย
โอ้ คือเขาไปกราฟ
กราฟขยายพันธุ์
ต้นไม้เนาะตอน ขยายพันธุ์แคคตัส
ครับ หัว พวกแคคตัส
พี่มาเริ่มปลูกได้ไงเนี่ยพี่
น้องสาวชวน
น้องสาวชวน
ก็ไม่ทำหรอกครั้งแรก
อืม
คิดว่าไม่รู้จะมีใครซื้อไปกิน มันกินไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ คล้ายๆมันแคบ ตลาดมันแคบ แต่พอลงมือทำจริงๆมันก็ แต่ก่อนเราเลี้ยงมันเนาะ ทุกวันนี้มันเลี้ยงเรา ถามว่ามีโรคไหมก็มี แต่ก็พอจะควบคุมมันได้
โรคอะไรบ้างพี่ส่วนมาก
มัน เป็นโรคพวกโรคจุดน้ำตาล ส่วนมากเลยค่ะ ไม่มีโรคไหนจุดน้ำตาล จะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ปลายฝนต้นหนาว
นี่ไงใช่ไหม
ครับ
ขอดูหน่อยนะ แต่ผมเห็นมันมีอย่างหนึ่งคือเพี้ยหอยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันชอบขึ้นแต่ว่ามัน เพี้ยหอยมันมากับดินใช่ไหมมากับฝนหรือว่ายังไง
มากับฝนครับ
มากับฝน
ครับ แต่เราใช้พวกสมุนไพร พวก น้ำส้มควันไม้ ฉีด ถ้าเยอะก็ทุกๆ2วัน พอห่างหน่อยห่างหน่อยก็3วัน4วันก็เป็นอาทิตย์ ลงทุกอาทิตย์ก็คือน้ำส้มควันไม้
อ๋อหาซื้อได้ทั่วไป
ค่ะ หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็พวก สมุนไพรไล่แมลง
เอาแสดงว่า ไอ้เพี้ยหอยถ้ามันขึ้นแคคตัสก็เอาน้ำส้มควันไม้ฉีดได้เลยเหรอ
ค่ะ ทุก2วันฉีดจากที่มันขาวขาวมันก็จะกลายเป็นค่อยๆเป็นน้ำตาล ค่อยๆเป็นน้ำตาล มันจะไม่ไวเหมือนพวกสารเคมี
อ๋ออย่างไอ
มันจะค่อยๆตายไป
ไอธานอสอะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะ มันก็ค่อยๆตายไป
อ๋อ
แล้วมันก็จะไม่ลามอีก แต่เราต้อง ฉีดพวกชีวภาพนี่มันต้องฉีดหลายตัวอยู่
อ๋อ
ค่ะ
นี่พี่ปลูกสี่แถวเนาะ
จ้าสี่แถว
เป็นระบบน้ำหยด
จ้าระบบน้ำหยด
เพราะ
กันหญ้าด้วยค่ะ
เออ
น้ำมันก็
จริงเออหญ้าใช่เลยบ้าดูสวนพี่ดิ ไม่มีหญ้าแต่ว่าก็มีใช่ไหม
มีแต่ก็ค่อยๆถอนออก ไม่ค่อยให้หญ้าขึ้น
ที่ก็ ตรงนี้ก็เว้นกว้างเหมือนกันนะทางเดินแบบเดินสบายเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กว้างเลยนะเนี่ย ไม่เสียดายที่ตรงนี้เหรอพี่หรือว่ามันเดินสะดวกดี
จ้ามันเดินสะดวกเวลาตัดต่อเวลาอะไรมันการจัดการมันง่าย
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวขอดู
ได้ค่ะ
ท่อน้ำพี่หน่อยไหนอะ
นี่ค่ะระบบน้ำหยด อันนี้หัวเดียว
อ๋อ
มันจะมีหัวเดียวกับสองหัว
นี่โห นี่ก็ไปสั่ง ร้านได้เลย
ซื้อที่ Global House อย่างเดียว
อ๋อกูเกิล อ๋อระบบน้ำหยด เออ มันกี่เมตรนะพี่รถ
ร้อยรู้สึกจะร้อยเนาะมันเป็นม้วนแล้วเราก็มาตัดเอาตามสภาพแปลงเรา แปลงเราสั้นยาวแค่ไหนเราก็ตัดตามสภาพแปลง
แล้วน้ำนี่ เขาเรียกอะไรปั๊มอะไรอะ ปั๊ม
ก๊อกธรรมดาค่ะ
ก๊อกธรรมดาเลยเหรอไม่ได้ต้องต่อปั๊มเหรอ
จ้ะเปิด ไม่ค่ะใช้ก๊อกธรรมดาแล้วก็ ต่อท่อน้ำ2 นิ้วออกมา
เอาเหรอ
ค่ะ
ไม่มีปั๊มเลย
ไม่มีจ้ะไม่ได้ใช้ปั๊ม
โอ้โห แสดงน้ำที่นี่ ส่งดีมากเลยนะเนี่ยกาฬสินธุ์เนี่ย
เพราะว่า
ใช่ไหม
มันจะเป็นน้ำหยดนี่มันจะใช้แรงดันไม่เยอะเด้
อ๋อ
มันไม่เหมือนไอ้นั่นมันไม่เหมือนไอ้สปริงเกอร์
สปริงเกิล อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะพี่ก็ใช้น้ำหยด
อ๋อ
ให้น้ำหยดให้เขา
โหได้ความรู้มากเลยเนี่ย มา ไม่ใช่มา F นะครับ <laughs> มาจอง ต้องมาจองครับ ต้องจองครับนี่ต้องจองหลายเดือน แต่รอบนี้ก็ไม่ใช่ของผมรอบนี้ของใครนะส่วนไหนนะ
ของ คุณรักอรุณแคคตัสค่ะ
อ๋อ โอ้ส่วนใหญ่นะ ที่ไหนนะพี่อรุณ อรุณแคคตัส
ชลบุรีหรือเปล่า
โอ้ชลบุรีโอ้โหชลบุรีมาสั่งถึงกาฬสินธุ์เลยเนี่ย โอ้ แต่ว่า ขอความรู้นิดหน่อยพี่ ตอนที่ปลูกเนี่ยมันเหมือนแก้วมังกรไหมที่ว่าเวลาปลูกห้ามลงดินเกิน กี่เมตรกี่นิ้วอะไรเงี้ย
ไม่จ้ะไม่
ไม่ใช่
ปลูกเลยตามสภาพเราเลยตามสภาพดินเราเลยจ้ะ
อืม
ตามสภาพของเราเลย
นี่ก็พี่ก็ลงไปลึกอยู่ใช่ไหมนี่
ลึกจ้ะ
นี่ตอจริงๆกี่นิ้วอะ
ตอจริงๆอยู่ที่10กว่าขึ้นค่ะ ถ้าตอแม่พันธุ์อย่างดีเนาะ
10
บางทีเรา
ขึ้น
บางทีเราไม่มีแบบไม่เต็มแปลงก็ต้องยอมรับว่าเอาตอเล็กๆมาทำมั่งแต่พอได้เวลามีโอกาสใหม่โอกาสตอที่จะ สวยๆขึ้นมาแล้วก็ ขุด ทิ้งแล้วก็เอาตอแม่พันธุ์สวยๆลงใหม่
มันปลูก ครั้งแรกเลยอะพี่
ครั้งแรก
กี่เดือน เก็บ เกี่ยวได้
ประมาณ4 ถึง 5 เดือนจ้ะ
4 ถึง 5 เดือนแต่ว่าน้ำก็ต้องพอปุ๋ยก็ต้องได้ใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะใช่ ปุ๋ยคอกเนี่ย ต้องสำคัญนะแต่บางส่วนเขาก็ไม่ใส่แต่พี่ใส่
ไนโตรเจน ผมว่า
จ้ะ
ปุ๋ยคอกอะเหมาะเพราะว่าปุ๋ยคอกมันเลี้ยงใบเนาะเลี้ยงต้น
จ้ะ แล้วก็ เราก็จะคุมด้วยใบไม้เพื่อจะคุมหน้าดิน
ก็ โรยเลย
จ้ะ แล้วนู่น
เขามีแกลบเหมือนมีแกลบด้วย
จ้ะ
ทำให้โปร่งแล้วดินโปร่งนิดนึง
แต่ก่อน แต่ก่อนลงก็ปลูกเนี่ยเราปลูกเสร็จเนาะเราที่สวนก็จะลงแกลบ
ครับ
แล้วก็จะตามด้วยปุ๋ยคอก เสร็จแล้วก็จะคลุมด้วยใบไม้เพื่อจะคลุมหน้าดินไม่ให้มันแห้งเกินไปสำหรับแปลงนู้นค่ะที่เสร็จแล้วเหลืออีก3แปลงยังไม่ได้คลุมหน้าดิน ค่ะ
นี่มีไอ อะไรนะซิริพูดอ่ะ จะคามารู
จะเข้ามารู
แต่ จริงๆมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ชื่อจะคามารู
<laughs>
<laughs> มันชื่ออะไรมันก็แต่ว่าคนมันติดกันมา
ไม่รู้มันชื่ออะไร
เออ ก็คือใบไม้อะไรก็ได้เลย
จ้ะ
อ๋อ แต่ชอบมากเลยมันไม่มีหญ้าเลยแล้วพี่ก็ เดินบ่อยใช่ไหมมันเลยไม่มีหญ้า
<laughs> ถอนเรื่อยค่ะ
อ๋อต้องห่างๆงี้หน่อยต้องห่างหน่อย
เวลาหญ้าเยอะ ก็จะถอน
ห่างเป็นเมตรเลยนะเนี่ยเมตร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 หนึ่งหรือเมตรเมตรนิดนึงเมตร20
เมตรประมาณเมตรขึ้นจ้ะ
นะ เนาะทางเดินเดินสะดวก เพราะมันหนามเนาะเดินแคบๆแล้วนั่งตัด
จ้ะ จ้ะ
ทิ่มตูดทิ่ม
ทิ่มแขนทิ่มขาเวลา
โอ้วันนี้ก็คลิปด่วนๆนะครับมือถือถ่ายเลย เดี๋ยว ดูยอดก่อนยอดวิวหน่อยยอดใครอยากรู้เยอะมากอะไร อะไรบ้างเดี๋ยวจะ มาถามพี่เขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพี่อีกนิดนึงพี่ตอเนี่ย ผมเห็นทั้งปล่อยให้แตกไปเลยเหรอพี่ไม่ต้องเลี้ยงตอเดียวสองตออย่างนี้เหรอ
จ้ะปล่อยให้แตกเลยค่ะ
คือถ้าน้ำดี
จ้ะถ้าน้ำถึง
ดิน ดีปุ๋ยดีก็
จ้ะเขาก็โต
เขาก็จะโตเองเนาะ
จ้ะเขาก็จะโต
อ๋อ เออนี่ไง นี่ก็โตมากเนี่ย เนี่ยออกสอง นี่ทำไอ้นี่กี่ประมาณกี่ไร่เนี่ยพี่เนี่ย ถึงไร่ไหมไม่น่าถึง
ไม่ถึงจ้ะ
ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงไร่ เพราะว่าที่จะแบ่งทำ อย่างอื่นด้วย แบ่งทำโรงเรือนแคคตัสด้วย
อ๋อโรงเรือนร่วมกัน
จ้ะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นของพี่แล้วใช่ไหม
<laughs>
<laughs> พอจะบอกสูตรปุ๋ยได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ใส่เวลาไหนยังไงอ่ะส่วนมากใส่ห่างกันนานแค่ไหน
อ่า ประมาณอาทิตย์ละครั้งก็คือ
สูตร
เล่น ฉีดไคโตซาน
อืม
ไคโตซานฉีดไคโตซานประจำ แล้วก็ โรยด้วยสูตร16 16 16สูตรเสมอเนาะ
ครับ
เดือนละ2 ครั้ง ค่ะ ก็มีแค่นั้นแหละค่ะ
ยูเรียไม่ต้องเหรอพี่
ยูเรีย ยูเรียบางสวนก็ลงบางสวนก็ไม่ลง
อ๋อ
ค่ะ แล้วแต่ชอบยูเรียกับสูตร16เนี่ย
แต่หลักนี้ คือเพื่อให้มันตรง
ประคองประคองให้ข้างล่างไม่หักค่ะ
อ๋อ
ให้ข้างล่างไม่หักไม่เอ็นลง เพราะว่าบางทีมันจะหนัก น้ำหนักมันจะเยอะเราต้องประคองไว้
นี่ก็พี่ก็ ขาย น่าจะ <laughs> หลายล้านแล้วมั้ง
ไม่ถึงค่ะ
โอ้โหแล้วตอสวยจริงเนี่ยตอแบบสวยมากครับ มันอวบอิ่มมากเลยเนี่ย เหมาะกับไว้กราฟ คิส
เออใหญ่
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนี่มาจองไม้นะฮะได้คลิปไปลง YouTube เลย <laughs>
<laughs>
ฝากติดตามไว้นะครับช่องอมรโฟโต้ <laughs> เดี๋ยว อยากได้คลิปอะไรเพิ่มเดี๋ยวฝากคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวจะมาถามพี่ อีกรอบนึง <laughs> มันใหญ่มากเลย ตอนนั้นเหมือนผมมาเห็น ตัวด่างยังอยู่ไหมนี่
อยู่ค่ะอยู่
นี่สามเหลี่ยมด่างผมก็เพิ่งเคยมาเห็นเนี่ยว่าอยู่ที่นี่มี ขอดูหน่อยดิตรงไหน
จะเอาไว้ นี่
ทำพันธุ์สักหน่อยแล้วค่อยไปลงประมูลใช่ไหม
นี่ค่ะ
<laughs> สามเหลี่ยมด่าง
ทำเรียงด่าง ด้านนี้จ้ะ จ้ะ
นี่ไงใช่เลยเนี่ย ด่างเลย ลายสวยนี่ จริงๆถ้าเราเฉือนแค่ตาตรงนี้มันติดไหมพี่
ติดจ้ะ โอ้หมายถึงเราจะเอาไปกราฟเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ก็เหมือนช้ำเหมือนอะไรไปเลยอะเพราะมันตาผมว่าน่าจะติดนะ
อืม
แต่ก็ ขายไหมเนี่ยพี่
ขายจ้ะ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอ500จ้ะ
ทั้งต้น
จ้ะ
มีใครสนไหมครับ โอ้ ยาวนะเนี่ย น่าจะ
ยาวจ้ะ
2 ฟุต ต่อกันเนี่ยสองกิ่งไอ้กิ่งนี้สวย
จ้ะ แล้วมันก็จะเริ่มมีหน่อขึ้นมาอีก หน่อมันก็จะด่างเหมือนตัวนี้
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ฝาก ติดตามสวนพี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวนอะไรนะพี่
ออนซอนเดย์ค่ะ
โอเคครับนี่ไม่เห็นหน้าเพราะช่วงนี้โควิด
<laughs>
โควิดภาค2ผมมาทำแคคตัสก็โควิดภาค1เนี่ย ตอนนี้ภาค2ก็จะมาทำต่อ มา ขอความกรุณาพี่เขาอยู่ ให้ผมด้วยสักชุด เอาละครับขอบคุณครับ